วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบันย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือนกับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดยชาวลิตอรุณทัศน์ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ผมชวลิตอรุณทัศน์และรายการเรื่องเก่าที่เรารักทางคลื่น 89.5 FM สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกลับมาพบกับทุกท่านนะครับในค่ำคืนวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง วันนี้ ผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษที่เชื่อว่าใครหลายๆคนจะต้องรู้จักกิจการของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดีนะนั่นก็คือพี่จ๋า
โสรยาม
โศรยาบุนนาคนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
ครับพี่จ๋านี่เป็นเจ้าของเป็นทายาทของเจ้าของโรงแรมตะวันนาตอนนี้เป็นตะวันนาแบงคอก
ค่ะ ใช่ตะวันนาแบงคอก
ใช่ไหม ครับซึ่ง เชื่อว่าคนที่อายุสัก30ขึ้นไปเนี่ยต้องรู้จักโรงแรมนี้เป็นอย่างดีแน่นอนนะเพราะว่า
ต้องอายุประมาณนั้นเลย
นะ30ขึ้นไปต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าเป็นโรงแรมที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานน่าจะประมาณ50
ปีนี้ปีที่ 51
ใช่ไหม 51เข้าปีที่ 51
ปีที่ใช่ปีที่แล้วเราพยายามจะฉลองครึ่งศตวรรษ <laughs> แล้วเราโดนโควิดเราก็เลยไม่ได้จัดงานอะไรเลย
อ๋อครับ
ก็เลยไม่ได้ฉลองไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับแน่นอนว่านอกจากทำธุรกิจโรงแรมแล้วพี่จ๋าเนี่ยยังมีบทบาทในแวดวงอื่นๆอีกหลายบทบาทเลยนะครับรวมไปถึง
อืม
บทบาทของความเป็นคุณแม่บทบาทของนายก
สมาคมพิทักษ์สัตว์ใช่
สมาคมต่างๆมากมายเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดกันในเทปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้จักเรื่องราวความเป็นมาของตัวพี่จ๋า
อืม
เพราะว่า มีความสามารถแล้วก็ เป็นผู้หญิงเก่งขนาดนี้เชื่อว่า <laughs> หลายๆคนอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของพี่จ๋าเป็นยังไง
เก่งเก่งแบบไม่แน่ใจแต่ว่าก็เขาเรียกอะไรก็
เก่งเก่งครับ
คืออยู่ในต้องบอกว่าอยู่ในธุรกิจ เป็นเด็กที่โตมาในครอบครัวธุรกิจ
ครับ
นักธุรกิจนะคือแต่ก่อนเนี้ยบุนนาคเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่า เรา รับราชการ
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้ว่าบุนนาคเนี่ยเป็นตระกูลที่รับราชการสนองเบื้องพยุคลบาทมาตั้งแต่
ครับ
สมัยสมเด็จพระนารายณ์ เราเก่าขนาดนั้นเลย
ยาว ยาวนานมากนะครับ
เราเก่ามากเราแต่เชื่อว่าเราเป็นตระกูลที่เก่าแก่ที่สุด ที่ยังมีชีวิตอยู่นะขณะนี้
โอ้โห
และมีคนเยอะที่สุด
โอ้พอจะประมาณได้ไหมครับว่ามันมีอยู่กี่ท่านครับพี่
โอ้ เป็นหลายหมื่นครอบครัวนะคะ เฉพาะบุนนาคอย่างเดียว
อืมที่ใช้นามสกุลบุญนาค
ที่ใช้นามสกุลบุนนาคไม่นับที่แต่งกับ
แต่
ราชสกุลอื่น ราชนิกูลอื่น และก็ตระกูลอื่น ซึ่งมีมากมายคนเขาจะล้อกันว่าบุนนาคเนี่ยขว้างหินไปเนี่ยยังไงก็ต้องโดน โดนสักคนหนึ่งน่ะ ยังไงต้องมีเลือดบุนนาคสักหยดอะไรอย่างงี้คนเยอะมาก
ครับ อืม
แล้วก็ค่ะก็ แต่มายุคหลังๆเนี่ยพอมาพ้นรัชกาลที่5ที่6เนี่ยเราก็เริ่มจะมีบางส่วนที่มาทำธุรกิจ
ครับ
ก็ยังเหลือบางท่านที่บางครอบครัวที่ยังรับราชการอยู่
อื ม แล้วก็ทราบมาว่าพี่จ๋าเองอะเป็นเหลนของพลตรีพระยาสุรวงศ์วิวัฒน์ ใช่ไหมฮะเป็น
เป็นเหลน
เหลน
สุรวงศ์วัชชัยนั่นคือคุณปู่ของคุณพ่อ
คุณปู่ของคุณพ่ออีก
คุณปู่ของคุณพ่อใช่
คุณพ่อก็คือ
คุณสุรวงศ์บุนนาค
อ๋อฮะก็รับราชการเหมือนกัน
เป็นลูกหลานเจ้าคุณทหาร
อืม
สถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยนะเจ้าคุณทหาร เจ้าคุณทหารนี่ก็คือลูกชาย
อ๋อ
ท่านช่วง
ฮะ
ท่านช่วงผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยก็จะเป็นทายาทสายตรง
ครับ เพราะฉะนั้นพี่จ๋าเองก็คือเกิดมาในครอบครัวที่รับราชการ
อ่ะใช่จริงๆแล้วคุณปู่ของคุณพ่อก็รับราชการ จะมาถึงรุ่นคุณปู่พี่
ครับ
รับราชการอยู่การไฟฟ้าเป็นวิศวกรเสร็จแล้วก็ ไม่อยากรับราชการละก็มาเปลี่ยนมาทำอยากทำโรงแรม
ครับ
อยากทำโรงแรมก็ถึงได้เริ่มกิจการนี้ขึ้นมา
อ๋อถ้าอย่างนี้ขออนุญาตย้อนไปถึงประวัติของพี่จ๋าในตอนเด็กๆเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาแบบเข้มงวดเลยไหมครับเพราะว่า ต้นตระกูลเนี่ยเป็น ถึงพระยาเป็น บุคคลที่รับราชโองการมาอย่างเงี้ย
เข้มงวดไหมเหรอเข้มงวดไม่จริงๆเข้มงวดโดย ธรรมชาติของที่บ้านแต่พี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เข้มงวดโดนเข้มงวด
อืม
อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนประจำเพราะฉะนั้นท่านก็จะโตมา
ครับ กฎ
ในวิถีแบบนั้น
มีกฎระเบียบ
เราก็จะแบบโตขึ้นมา ตื่นเช้ามาต้องทำ1 2 3 4 5แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรนึกออกไหม
ครับ
เพราะมันเป็นชีวิตประจำวันของเราตื่นเช้ามาทำนี่นะนี่นะนี่แน่นะ แล้วก็อยู่โตมาในโรงแรม เพราะนั้นจะไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ไม่สามารถก็จะอยู่แบบว่า
หมายถึงว่า
คืออยู่จนโรงแรมเป็น เขาเรียกอะไร ไม่มีอะไรต่างมันก็คือบ้าน
คือหมายความว่าเกิดพอเกิดพอพี่จ๋าก็เจอโรงแรมเลยอยู่ในโรงแรมเลยไหมฮะ
เกิดมาเนี่ยอยู่บ้านตรงซอยอนุมานราชทนค่ะแล้วก็บ้านเนี่ยโดนเวนคืนไปทำถนนนราธิวาส
อื ม อ๋อฮะ
ได้ย้ายเข้ามาโรงแรมก็พอดีแหละคุณปู่ก็สร้างโรงแรมเสร็จตอนพี่ เกิด เอ๊ะ เกิดยังไม่เกิด
อืม
สร้างก่อนพี่เกิด2 ปี
อ
เอาย้ายืเข้ามาอยู่โรงแรมประมาณ3
ม
ขวบ 3-4 ขวบ <laughs> แล้วก็โตอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมโรงแรม
แล้ว โอ้โฮ มีพี่น้องด้วยไหมครับ
มีพี่ชายหนึ่งคน
1คนก็อยู่โตมาในโรงแรมเหมือนกัน
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยทุกคนจะไปเตะบอลมีสนามหญ้าเรามีห้องจัดเลี้ยงเป็นที่วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราเล่นซ่อนหากันตามที่ต่างๆในมุมของโรงแรม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกจาก
ไม่
เพื่อนๆไม่ใช่ไหม
ไม่ ชวนเพื่อนมาเล่นบ้านบ้านเราพื้นที่เยอะเพื่อนเพื่อนถามว่าที่บ้านมีกี่ห้องนอนกี่ห้องนอนมีเยอะมาก เรามี200กว่าห้องนอน200กว่าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะแบบว่าไม่เข้าใจเนาะตอนเด็กๆเด็กไม่เข้าใจหรอก
อื
แล้วเป็นไม่อยากอยู่บ้านด้วยเพราะว่าเป็นน้องเล็ก
ม ทำไมอะครับ
จะไปโรงเรียน <laughs> อยากไปโรงเรียนอยากตามพี่ชายไปโรงเรียนก็จะเป็นน้องน้อยไปโรงเรียนตั้งแต่2
อื ม
ขวบกว่าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นป.5
อุ๊ย
ตอนอายุ6 ขวบ
เข้าโรงเรียนเร็วมากพี่จ๋า
จบ เร็วมากเข้าไปก็ครูจูงไปไหนไปไหนก็เป็นน้องน้อยครูจูงไปทำนู่นทำนี่อะไรกันเป็นเด็กเล็กตลอดเวลา
พี่จ๋าเรียนแถวนั้นไหมครับตอน
แถวนี้แถวนั้น ไม่เคยออกจากย่านสุรวงศ์ไปไหนไกลเลย
จนถึงปัจจุบัน
ไกลสุดก็คือตอนติดธรรมศาสตร์ ไกลมาก
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
รังสิต
อ๋อ
รุ่นแรกๆที่ไปรังสิตค่ะ
โอ้ก็
ประถมที่สมทวินราชดำริ ตรงซอยมหาดเล็ก
อืม ครับ
จบป.6 ก็ตามพี่ชายไปอยู่สาธิตปทุมวัน
อืม
แล้วก็ไปเข้าธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยไกลสุดละ
อืมก็ไกลนะครับ
เดชบุญเนี่ยแค่ปีเดียว
อ้อ
<laughs> รังสิตแค่ปีเดียวก็ย้ายเข้าท่าพระจันทร์ก็ยังไม่ไกลก็ท่าพระจันทร์ก็ยังสิว
อื ม แต่ว่าเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหมครับ
คุณอาก็มีลูกชาย2 คน อุ้ยโอใครๆก็โอไงผู้หญิงคนเดียว
ใช่ไหมครับ ต้องถูกประคบประหงม
แต่ก็เกแต่ก็ซนเหมือนเด็กผู้ชายเหมือนกันเพราะเรามีพี่น้องผู้ชายลูกอาอีก2 คน ลูกน้าก็ผู้ชายอีก2 คนเมื่อเราจะมีพี่น้องผู้ชายหลายรอบอะไรเงี้ย
ครับ ที่บอกว่าซนนี่คือซนยังไงครับปีนต้นไม้เล่น
ต้นไม้ไม่มีไงอยู่โรงแรม <laughs>
อ๋อเหรอ <laughs>
ไม่มีต้นไม้ให้ปีน ปีนไม่ได้หมายความว่าคือเขาชวนเราเล่นเล่นอะไรที่เตะบอลหรืออะไรเงี้ยเราก็เล่นบ้างก็นะอยากเล่นกับเขาไงไม่มีเพื่อนเล่นก็ต้องไปเล่นกับเขาไปอาศัยเพื่อนเขาด้วย
เตะบอลด้วยเหรอครับ อา ครับ แต่ตอนนั้นเราอยู่ในโรงแรมก็รู้สึกสนุกไม่ได้รู้สึกว่าอืม
ไม่
อยากอยู่บ้านจังไม่มี
ไม่เคยอึดอัดเลยนะอยู่ในห้องห้องแบบไม่กี่ตารางเมตรเนี่ยไม่เคยอึดอัดเลย
แต่ว่า พอเราเป็น
ชินมากเลย
อันนั้นคือเราอยู่คนเดียวไปเลยเหรอคุณอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
ไม่ไม่ไม่นอนกับอุ้ยนอนกับคุณยายกลับจากโรงเรียนกลับจากโรงเรียนก็ไปทำการบ้านคุณปู่คุณย่า
อ๋อ ครับ
โตขึ้นมาก็ตกเย็นก็ต้องไปซ้อมเทนนิส
แถวนั้นเหมือนกัน
ราชกรีฑาสโมสรก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอะไรเงี้ยอยู่ประมาณ500 เมตรรัศมี ไม่ออกนอกละแวกเดี๋ยวงง เดี๋ยวงงเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี้ไปไหนมาไหนต้องไปตั้งหลักที่บ้านก่อนแล้วค่อยขับรถออกไปเนี่ยเพราะว่าไปไม่ถูกงง
แต่ไม่ได้อึดอัดใดๆใช่ไหมครับพี่จ๋า
ไม่อึดอัดใด
แต่ใช้ชีวิตถูกเลี้ยงดูแบบ อ่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ต้องถูกประคบประหงมหน่อยนะถูกตามใจ
ๆ แต่ก็มีระเบียบนะคะว่าไปก็คือชีวิตมันมีรูทีน
อืม ครับ
แล้วคุณย่าก็เป็นคนเจ้าระเบียบ
อ
คุณย่าเป็นฟิลิปปินส์
ืม
นะแล้วก็คุณยายเป็น
อืม
คุณยายก็เป็นลูกทูต
นะ
คุณยายก็เป็นลูกทูตเพราะฉะนั้นก็จะมีกฎอะไรซึ่งเราโตมากับนี้กลายเป็นเรื่องปกติของเรา
นั่นสิครับ คือถ้าเป็นเด็กคน
ไม่ได้เป็นเรื่องอึดอัด <laughs> เป็นเรื่องปกติ
ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเขาจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกโอ๊ย กฎ
กลับกลายเป็นว่า
เยอะจัง
ตอนนี้ สิ่งที่เราโตมาคุ้นเคยเนี่ย แล้วมาเจอเด็กรุ่นใหม่เราอึดอัด เราไม่ได้อึดอัดตอนเราเด็กๆเราอึดอัดที่เด็กคนรุ่นใหม่เป็นแบบนี้
อืม
เหมือนกับพูดจาไม่เรียบร้อย
ใช่
หรือไหว้ไม่สวยหรือว่าเจอผู้ใหญ่แล้วก็แบบ
ไม่มีสัมมาคารวะอาครับ
ถูกไม่มีสัมมาคารวะแต่งตัวไม่มีกาลเทศะอะไรอันนี้อึดอัดมาก
ซึ่งปัจจุบันมันหรือยุคมันเปลี่ยนพี่จ๋าคือเรื่องที่เรารู้สึกว่า
เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปตามเวลากันได้นะ <laughs> คือพี่ว่ามันไม่มีความจำเป็นที่มันคือของบางอย่างที่มันจะแบบ ละเลยละทิ้ง
ครับครับ
แล้วก็ไปสร้างคือภาษาใหม่ๆอ่ะ ไม่เข้าใจ
อืม
เด็กรุ่นใหม่พูดเร็ว
อือฮึ
เด็กรุ่นใหม่ไม่มีควบกล้ำ
ใช่ พูดไม่มีหางเสียง
ง ง
อาครับ
เดี๋ยวอย่าว่าอะไรเลย ลูกพี่3คนก็พูดเร็ว
อืม
เร็วซะจนแบบว่าขอมาอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่เข้าใจฟังไม่ทันด้วยเลยฟังไม่ทันและไม่เข้าใจ เขาเข้าใจกันเอง3คนแต่เราไม่เข้าใจเขา
อืม ไม่เข้าใจ เพราะว่าค่านิยมมันเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ถูก
อืม เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปได้อะพี่จ๋ารู้สึกคุ้นเคยรู้สึกมีความสุขกับชีวิตในช่วงวัยเด็กมากกว่า
อืม
เนาะ
ใช่
อืมตอนนั้น
มีความสุขเพราะว่าอะไรดีอ่ะเพราะว่าหนึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียว
ได้รับการดูแลและเอาใจมากกว่าพี่ๆ
เออ ถูก
<chuckles>
คือแล้วก็เหมือนกับแบบไม่ค่อยมีเด็กผู้หญิงนะย่ายายจะแบบอยากเล่นอ่ะอยากเล่นเพราะเราก็เหมือนเป็นตุ๊กตาให้เขาเขาก็อยากเล่น
จับแต่งตัวเหรอครับ
เขาจะมีของเล่นไง <laughs> จะมีของเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณ
เออ
ญาติมาจากเมืองนอกก็จะบาร์บี้นี่พี่มีเป็นร้อยเลยนะแบบว่า
ยังเก็บไว้ไหมพี่
ไม่เก็บแล้ว
ไม่เก็บ
รกบ้านไงโตในโรงแรมไงที่ไม่ค่อยมี
<chuckles>
ก็ต้องทิ้งก็อะไรที่เขาแบบว่าแล้วก็
เออ
แม่คงไม่ชอบด้วยแหละว่าเล่นของเล่นเยอะ ก็เลยจับไปเล่นกีฬา
อ
พอเริ่มเล่นืกีฬาก็จะไม่มีเวลาเล่นของเล่น
ม แล้วจริงๆชอบเล่นกีฬาไหมพี่จ๋าชอบ
ชอบ
ชอบมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
เพื่อทุกคนที่บ้านเล่นกีฬาคุณพ่อก็ เล่นกีฬา
อืม
คุณแม่ก็เล่นกีฬา
อืม
น้าอาอะไรเขาก็คุณอาอย่างคุณอาเต้นบัลเล่แต่ไม่ใฝ่ไงคนนี้ไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบไม่เต้น
เต้นไหม <chuckles> ลองแล้วไม่ชอบ <chuckles>
แม่คงไม่ชอบด้วยแหละเพราะแม่รู้สึกไม่ได้ลองเลย แม่คงไม่ชอบแม่ไม่ปลื้มไม่ปลื้มก็เลยไม่ได้เล่นไม่ได้
ฮะ อ๋อ
ดนตรี
อืม
คุณย่าปลื้มคุณย่าเล่นเปียโนคุณปู่เต้นแท็บ
อืม
ส่วนอาจารย์ภาวะคุณปู่คนเล็กที่บ้านเนี่ยพยายามมาก เรียกให้ไปที่บ้านสอนจะเข้ขิม
อืม ครับ ฮะ
ไม่ได้เลย
เรียนจะเข้ด้วยเหรอครับ
เรียนคุณปู่เป็นพระอาจารย์สมเด็จพระกนิษฐา ก็ท่านก็ไปส่งดนตรีไทยที่บ้านอะไร ก็พยายามอยากให้เราเล่นเล่นไม่เป็นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นจะเข้ขิมนี่ก็ได้แต่เพลงแรกที่เขาเรียนกันอ่ะ
อ๋อ
ก็ได้แค่นั้น ไม่มีพรสวรรค์เลย
ไม่ชอบด้วยแหละใช่ไหม
เปียโนก็ไม่เรียนกับพี่โอบุภา
พี่โอสอน
ไปเรียนที่บ้านไปใฝ่ไปมะไม่เป็นเหมือนกัน เรียนเท่าไหร่ไม่เป็น
มันยากใช่ไหม
เหมือนไปเล่นกับพี่โอมากกว่าไม่ได้ไปเล่นเปียโนไม่ได้ไปเรียนเปียโนไปเล่นกับพี่โอ
อ่ะ <laughs> พี่
แต่ว่าเล่นเทนนิสเล่นอะไรเนี่ยกีฬาว่ายน้ำได้ทุกสิ่ง
อ๋อ
อันนั้นได้ทุกสิ่งอย่างเล่นได้หมด
อะไรที่ออกแนวแมนๆหน่อยจะชอบมันมากกว่าใช่ไหม
เล่นเล่นแล้วเล่นแล้ว มีวิวัฒนาการแล้วก็ประสบความสำเร็จต้องบอกแบบนั้นนะคะอย่างเล่นเทนนิสเนี่ยเล่นมาตั้งแต่6
อืม
ขวบ
อืม
เล่น6 ขวบ เริ่มแข่ง
ฮะ
9 ขวบ
ครับ
พี่ได้แข่งหนแรกแข่งประเทศไทยเนี่ยได้รองแชมป์ประเทศไทยเลย
ได้ตั้งแต่9 ขวบเลย
ใช่นั่นแข่งรุ่นต่ำกว่า12
อืม
ตอนเด็กๆตัวดำมาก
ผมว่าเคยแม่จับเรียนเทนนิสแล้วก็เรียนอยู่ไม่กี่เดือนก็ไม่ไหวพี่มันปวดแขนมันโอ้โหมันต้องวิ่ง
ไม่มีพรสวรรค์ไม่มีไม่ใช่ อุ้ยที่ตัวดำมากแต่มีความสุขกับการได้แบบว่าออกไปวิ่งเล่นค่ะแล้วเพื่อนเยอะ ที่สนามเทนนิสได้เล่นได้คุย
มันร้อนด้วยพี่มันกลางแดดนะกลาง
แต่สมัยก่อนมันไม่ร้อนเหมือนเดี๋ยวนี้นะคะมันไม่ร้อนแต่ว่า <laughs> คือเล่นเล่นเยาวชนคือเล่นไม่คือไม่ได้หยุดเลยไม่ได้หยุดเลยจนกระทั่งจะสอบเอ็น
หมายความว่าอ่ะพอเราได้รางวัลตอน9 ขวบคราวนี้
ไม่ได้หยุดแข่งเลยค่ะ
แข่งทุกปี
แข่งตลอดเวลาไม่ใช่ทุกปี
โอ้โห
<laughs> สนามไหนสนามไหนก็ไปแข่ง
แสดงว่าได้รางวัลมาเยอะมากพี่จ๋า
ได้ถ้วยเยอะมาก
กี่ถ้วยแล้วครับเนี่ยที่มี
จำไม่ได้เลยค่ะแข่งของสโมสรแข่ง ประเทศไทยแข่งถ้วยสีเบียร์สิงห์แข่งด้วยนั่น
อ่า ฮะ
แข่งเต็มไปหมดเลยค่ะแข่งเยอะมาก
อืม จนได้หยุด
หยุดเมื่อตอนจะเอ็นทรานส์
อื
ปีหนึ่ง
ม หยุดไปแค่ปีเดียวฮะ
หยุดท่องหนังสือ
อ๋อ
หยุดท่องหนังสือก็ ไม่ได้แข่งอะไรแข่งให้โรงเรียนอย่างเดียวแข่งกรมพละ
ครับ
แค่นั้น แล้วพอเอ็นติด ได้โควต้าด้วย เอ็น ตอนเอ็นน่ะไม่ได้ เอ็นติดไปแล้ว เข้าธรรมศาสตร์ไป
ครับ
เขาก็รู้ว่ามีนักกีฬาเข้ามา
อื
เพราะว่าจะมีพวก
ม
นักกีฬาเขตนักกีฬาทีมชาติที่เราเล่นด้วยมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะ
ครับ
คุยกันแหละเขาก็จะบอกว่าอ่ะปีนี้ธรรมศาสตร์มีโศรยาเข้ามา เขาก็ตามไปเล่นทีมมหาลัย
แส
ฮะ
แสดงว่าตอนที่พี่จ๋าได้รางวัลเนี่ยก็คือทุกคนในวงการต้อง
โน่นโน่นเป็นรู้จักกันหมดรู้จักกันหมดเขาก็จะรู้ว่าที่ไหนมมไหนถ้าได้นักกีฬาใครไป
รู้จักกันหมดเลยใช่ไหม
แต่เราเนี่ยไม่ได้สมัครโควต้า
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องด้วยมั้ง
แต่ว่า
เลอะเทอะไงไม่รู้เรื่องเอ็นได้เอง
เราได้โควตา อ๋อ
เอ็นได้เองเสร็จแล้วก็ เข้าไปปีแรกก็ไปเล่นเขาก็มาตามไปเล่นกีฬามหาลัยก็ไม่ซ้อมไม่ซ้อมที่มหาลัย
อือฮึ
ฉันก็จะไปซ้อมของฉันเอง
ที่
ที่ราชกรีฑากลับไปซ้อมที่เดิม
อ้าว <chuckles>
เพราะว่าซ้อมรังสิตก็ไม่ไหวให้ไปนอนเพราะว่าปีแรกอยู่รังสิตถูกไหมคะ
ครับ
ให้ไป สนามก็ไม่ดีต้องไปนอนหอใน
อืม อื
แล้วรังสิตปีแรกๆเนี่ยมันวังเวงมาก
ม ทุรกันดารเนาะตอนสมัยนั้น <laughs>
มากถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลย มันวังเวงมากก็ไม่ซ้อมก็ถึงเวลาก็ไปแข่งอย่างเดียว ปีแรกไปแข่งขอนแก่น
ครับ
อ่ะได้เหรียญเงิน
อื
จะไปสู้จุฬาเขาได้ไงเขามีทีมชาติเขามีครบ
ม อื
เขาของเขาทีมชาติหมด
มๆ ครับ
ของเรานี่มาแบบเหลือจากทีมชาติไง เหลือพวกมือรองๆธรรมศาสตร์ก็จะเป็นมือรองๆไปปุ๊บธรรมศาสตร์ไม่เคยได้เหรียญทีมนี้ไม่เคยทีมเทนนิสไม่เคยได้เหรียญ
ครับ อืม
วีดไว้ดีใจ
อื
ปีถัดมาพี่ได้โควต้าจุฬา
ม
เขาก็มาตาม บอกว่าย้ายไหม
อืมย้ายไหมครับ
ย้ายทำไมอ่ะ
ไม่ย้าย
เรียนไปแล้วปีหนึ่งเสียเวลา
หมายถึงว่าถ้า
อุตส่าห์รีบเรียนเข้าไปปีหนึ่งอายุแค่17 เอง
อ๋อ อาๆๆ
โอ้โห ฉันอุตส่าห์รีบมาขนาดนี้ฉันไปซิ่วอีกไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วไม่ได้คณะที่อยากได้ด้วย
อ๋อคือถ้าไปจุฬาเราก็ไม่ได้ขึ้นปี2เลยเราต้องไปปี1ใหม่
ไม่ ต้องไปย่ำปีหนึ่ง
อื
แล้วก็ไปอยู่คณะที่เราไม่ได้อยากเรียน
ม จริงๆอยากเรียนอะไรครับพี่จ๋าอยากเรียนอะไร
อยากเรียนภาษา
อืม
ขี้เกียจไง ตอนนั้นก็แบบง่ายไง คือเลือกอันดับหนึ่งก็อักษรอยู่แล้ว คือถ้าเกิดเสนอโควต้ามาอักษรก็อาจจะไป
อืม ไป
ไม่เดี๋ยวนี้ให้รัฐศาสตร์ไม่ได้ให้รัฐศาสตร์การทูต
<laughs>
ไม่เอา
<laughs>
<laughs> ชอบพูดไง เพราะอยู่บ้านพูดภาษาอังกฤษ
อื
คุณย่าคุณยายคุณยายลูกทูตแม่พ่อแม่จบอังกฤษก็เด็กโรงเรียนประจำก็ไม่
ม ครับ ครับ
คือ ง่าย มันเป็นอะไรที่ง่ายกับเรา เข้าธรรมศาสตร์ไปอยู่ศิลปศาสตร์ได้ศิลปศาสตร์ก็ได้เอกอังกฤษ
ครับ อื
ก็
ม
วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะเรียนเอกอังกฤษ ใช้อังกฤษที่บ้าน ฝรั่งเศสก็พูดได้อยู่แล้วก็
อืม
ไม่โอ้ง่าย <laughs> ชีวิตง่าย
<laughs>
ชีวิตง่ายไม่ต้องทำไม่ต้องเครียดมากแล้วอยู่ดีจะให้ไปเรียนรัฐศาสตร์แบบ
ต้องมานั่ง
รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยอุ้ยท่องหนังสือเยอะเครียด
นั่งท่องจำเลยนะครับ อือฮึ
ก็เลยไม่ย้ายดีกว่าก็อยู่ธรรมศาสตร์ก็ได้เหรียญทุกปีก็เล่นให้ธรรมศาสตร์ทุกปี
ครับ ตอนนั้นที่ลงแข่งพี่จ๋าคิดไหมครับว่ามันจะ คือจะยึดทางนี้เป็นอาชีพเลยครับ
ไม่ได้ตัวเล็กยึดเป็นอาชีพไม่ได้
อยาก
เทนนิสใช่ไหมคะพูดถึงเทนนิสไม่ได้ไม่สามารถเราไม่สามารถ
อืมครับครับ
turn pro ได้เลยเราตัวเล็กมาก
มันมีผลเหรอครับพี่จ๋ามีผลไหม
ร่างกายมันไม่ส่งไม่เอื้ออำนวย
อืมทั้งๆที่เราได้รางวัลมาเยอะแยะขนาดนั้นนะครับพี่
แล้วเราไม่คิดว่ามันจะช่วยเราในคือไม่สามารถ คือนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยต่อให้ turn pro เนี่ย
ครับ
คุณก็ไม่ถ้าเกิดคุณไปไม่ถึงอย่างพาราดอนอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ endorse ไม่ได้เงิน endorse จากสินค้าจากผลิตภัณฑ์จะเอาที่ไหนกินสมัยจะแข่งถ้วยข้างนอกเนี่ยโหได้แชมป์500
ครับ
บาท
หมายถึงว่าสมัย
เอาที่ไหนกิน <laughs> ค่าเอ็นยังไม่ได้เลย
<chuckles>
<laughs> ขึ้นเอ็นมายังไม่ได้เลย
สมัย สมัยนั้นคือวงการกีฬายังไม่ได้รับความสนใจเท่ากับปัจจุบันเหรอครับ
ไม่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 เลย
ไม่ได้รับเงินอัดฉีด
สมัยนี้จะแข่งเนี่ยคุณคัดรอบได้แบบคุณต้องแข่งคัดกว่าจะเข้าไปถึง
เออ
main draw เนี่ยเยอะมากเด็กๆสมัยนี้กว่าจะถึง main draw เนี่ยตัวดำเมี่ยม สมัยเรานักกีฬาก็อาจจะไม่เยอะด้วย
เออแต่สม
สมัยแต่ที่ดังๆเนี่ยก็คือพี่ตั๊กสกลวัน
ครับ
ขาเจริญ ก็ไม่ได้ turn ก็ turn pro ไหมเขาก็ไม่ได้ turn pro แล้วเขาก็ไปอยู่อเมริกาก็ไม่สุดไปไม่สุด
อืม ครับ อืมแต่ว่า ทางครอบครัวทางบ้านเนี่ยก็สนับสนุนใช่ไหมครับพี่ในเรื่องของการกีฬาการเล่น
ชอบมากชอบให้เล่นกีฬา
อืม
รู้สึกเวลามันมีประโยชน์มากกว่าไปนั่งเล่นของเล่น
เพราะผู้ใหญ่สมัยก่อนบางบ้านก็จะ
เสาร์อาทิตย์อยู่ที่คอร์ตทั้งวันเลย
ชอบ เหรอครับ
ทั้งวันเลย ไม่ได้ออกมาจากคอร์ตเลย
คือ <chuckles> ยิ่งคนเห็นนามสกุลบุนนาคอย่างเงี้ย เขาคิดมีจินตนาการกันว่าอันเนี้ยต้องอยู่บ้านต้องคุณยายต้องสอนแกะสลักนู่นนี่นั่นทำอาหารนู่นนี่
ไปหาหม่อมย่าหม่อมปริม
ไม่มี
ท่านสิ้นไปแล้วนะลูกชุบ
ลูกชุบ ชอบมากครับ
ท่าน คุณหม่อมย่าก็กวนไป หม่อมย่าก็ปั้นไปคนนี้ก็จกไป ตักทานตักทานทั้งที่ยังไม่ได้ปั้นด้วย
อ้าว <chuckles>
แล้วก็ชวนหม่อมย่าคุย แล้วก็ทานไปไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยนอกจากว่าขนมที่มันเสร็จแล้ว
โอ๊ย <chuckles>
<laughs> ขนมที่เสร็จแล้ว
คือ วิชาความรู้ไม่ได้มา
ไม่มี
<chuckles>
โอ้โหเห็นหม่อมย่าปั้นแล้วก็
เหนื่อยนะครับ ผมอะ
ท่านปั้นจนกระทั่งสิ้นนะหมายความว่า
ชอบ ใช่
ไม่นานก่อนสิ้นท่านก็ยังปั้นอยู่เพิ่งจะ 100 วันไปไม่นานนี้เองอ่ะ
เพิ่งเสียเมื่อ เพิ่งเสียไปไม่นานนี่เองใช่ แล้วต้องบอกคุณผู้ฟังว่าลูกชุบของหม่อมปริมอร่อยมากแล้วก็ละเอียดลออ่
หม่อมปริม ใช ถูก
ผมว่าเหมื
สวยสีสวยเหมือนจริงรสชาติดี
อนจริง แล้วจะมีเป็นผักแยกเป็นผักก็จะเป็นเซตผักก็จะใช้ใบไม้อะไรจริงๆนะฮะ
ถูก ถูกจริงค่ะใช่ใช่ใช่
ต้องไปสั่งที่
ที่บ้าน
หลังโรงแรมเอเชียนะฮะ
เอเชียใช่
ผมก็เนี่ยเรียก วินมอไซค์ไปแล้วไปเสาะหา
ไม่บอกวันหลังบอกแต่ว่าก็ยังมีคนทำได้แต่ว่ามันก็จะไม่อารมณ์คือนึกออกไหมคะหม่อมย่าไม่อยู่แล้วมันก็จะ
ชอบชอบเอ้ย ยังทำอยู่เหรอครับยังมีคนทำอยู่เหรอฮะ
มีค่ะมีคนที่บ้านทำอยู่หลานหม่อมย่าสองคนที่เป็นพยาบาลทำได้
แล้วเหมือน ไหมครับเหมือนไหมครับ
อะไรนะคะ
เหมือนไหมครับรสชาติอะไร
ก็เหมือนท่านก็หลานหม่อมย่าสองท่านนั้นที่เป็นพยาบาลก็เก่งเลยค่ะเก่งเลย
คล้ายๆแล้ว
กรอบเค็มอร่อยมาก
เนี่ย กรอบเค็มยังไม่เคยทานแต่ว่า
กลีบลำดวนหอมมากแต่ถ้าสามารถทานได้ที่แบบเป็นเยอะๆอ่ะเพราะมันเป็นอะไรที่แต่ไม่ได้ทำที่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำอย่างบ้านเนี่ยจะออกฝรั่งหน่อยคือคุณย่าก็เป็นฟิลิปปินส์พ่อแม่โตเมืองนอกคุณยายลูกทูตมันทุกอย่างมันแวดล้อมไปด้วยวัฒนธรรมตะวันตก
ลูกชุบ เป็น อืม อ่า ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคือต้องบอกว่าไอ้ที่อยากได้รับการอบรมจากผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยในที่สุดเนี่ย จะสอนมารยาทตะวันตกอยู่ตั้งแต่ปี 1997นะตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอก
997
นานอย่างนั้นเลยจนจะเลิกสอนเมื่อไม่กี่ไม่ได้ คือไม่ได้สอนแต่ว่าเหนื่อย
อื
สู้กับ
ม
คนฟัง
สอนที่ไหนครับโทษทีพี่จ๋า
สอนรับบรรยายพิเศษทุกที่ละจุฬา หลายที่มากหลายสถาบันหลายคณะ
อื ม
คือตอนหลังเนี่ยก็เหมือนกับว่า ครูบาอาจารย์ก็คงอยากจะก็คงเหนื่อยกับเด็กอ่ะ ก็
อืม
ส่งมาให้เรา เราก็บอกว่าเวลาเรา2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้
ครับ อืม
เราก็ต้องสอนติดตลกติดอะไรคือให้คนมัน แบบว่ากระตุ้นให้เขามาสนใจฟังคือได้ไป
ครับ ครับ
2-3 จาก 10ก็ยังดีคืออย่างน้อยจับซ่อมมีดได้
อืม ครับ
นั่งทานไงให้ดู ไม่เก้ๆกังๆหรือว่าไม่ดู
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ดูไม่รู้ซะจนเกินไป
อื
ให้มันดูมันมีนั่งให้มี
ม
posture ให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือบางคนมาคือเราออกไปเห็นข้างนอกเนี่ยเราก็แบบ โอ้เหนื่อยเนาะคือเราเห็นแล้วก็รำคาญลูกตาแต่ก็จะทำไงได้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เต้าเราก็จะไม่อยากยุ่งกับเขา ไม่ต้องอะไรดูรายการแข่งอาหารเมืองนอกเนี่ย
ครับ
พวกเชฟใหญ่ๆบางทีจับมีดจับส้อมเนี่ย มีหงุดหงิดอะมีหงุดหงิดว่าทำไมจับอย่างนั้นวะไม่เข้าใจเออ
จับผิดวิธีจับยังไม่เป็น
เออ ถูก แล้ววิธีทานเหมือนกัน
อา
จะกินจะอยู่เนาะมันก็ต้องมีเขาเรียกอะไร
อืม วัฒนธรรมมี
เออนิดหนึ่ง
<chuckles>
นิดหนึ่งอืม
ครับ ครับ ส
อย่างที่
อะ
อา
โทษนะครับอันนี้ก็คือหมายความว่าพี่จ๋าเนี่ยไป แบบมีความสนใจด้วยตัวเองเป็นพิเศษหรือว่าไปศึกษาเพิ่มเติมมาเรื่องพวกนี้
เรื่อง
ก่อนที่จะเราจะมาสอน
ไม่ๆๆ
ครับ
ไม่เลยค่ะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ใช้ปกติอยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วก็ ไปเรียนโรงแรมอีกก็เลยเบิ้ลหนักเข้าไปอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมัน extra เข้าไปแบบ อยู่ในชีวิตเรามันเลยมากมายเข้าไปอีก
อื ม แล้วกับลูกๆล่ะครับเรา strict เรื่องพวกนี้ไหมครับเรา ต้องให้เขาเป๊ะๆๆๆ
อ้าวเขาเห็นเราเขาก็เขาเห็นเราเขาก็ธรรมชาติไปเลย
อื
ไม่มีอะไรคือสำหรับลูกก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนลูกกลับเครียด
ม
เพราะว่าเวลา เขาก็รู้ว่าเราเป็นแบบนี้ เวลาลูกเอาเพื่อนมาก็จะบอกว่าทานข้าวดีๆนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนแม่เราดุอะไรเงี้ยเออแบบเออเขา
<laughs> ดุเหรอครับพี่จ๋าดุเลยเหรอครับ
ดุเดี๋ยวนี้จะดุเวลาคนไม่คืออยู่รอบตัวเนี้ยต้องมีมารยาทจะกินจะอยู่เนี่ยต้องมีวัฒนธรรมนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ครับก็เราก็พูดคุยกันมาถึง พื้นฐานชีวิตแล้วก็ประวัติความเป็นมาของพี่จ๋าคร่าวๆแล้วแต่ว่าวันนี้ครับพี่จ๋าเวลาของเราใกล้หมดลงแล้วเพราะว่า <chuckles> คุยกันมาเริ่มต้นเทปแรกก็ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ชีวิตดีๆจากผู้หญิงคนนี้กันแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพี่จ๋าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาคุยกันต่ออีก
อืม ค่ะ ได้มาคุยกันต่อเรื่องลูกเนี่ยชอบมากเลยเรื่องเด็กสมัยใหม่เนี่ย <chuckles>
<laughs> มีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจจากพี่จ๋า โศรยา บุนนาคคนนี้นะครับแต่ว่าค่ำคืนนี้เราทั้งคู่ผมชวลิต
ค่ะ
อุ่นทัศน์แล้วก็พี่จ๋า โศรยา
สุริยาบุญนาคค่ะ
ครับต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงครึ่งนะครับ
อืม ได้ได้ค่ะ ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้เราทั้งคู่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเรื่องเก่าที่เรารักได้ในครั้งต่อไป สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.